วมไปก่อนนะอย่างนี้นะครับ ที่พูดมาตอนต้นก็มีเรื่องมรรคแปดทำให้เกิดดวงตานะทำให้เกิดดวงตาดวงตาจะเห็นสัจจะสี่ ต้องมีดวงตาหรือมีญาณจำนวน12ครั้งด้วยกัน12ญาณและ12ญาณนี้ถ้าแยกโดยกระจายออกไปก็คือเป็นญาณในสัจจะสี่3รอบด้วยกันนะครับนี่แหละคือหลักหรือโครงของการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงเพื่อความหลุดพ้นโดยไม่กำเริบขึ้นมาอีกต่อไปเพราะตัวกำเริบคือกิเลสถ้าไม่รู้อริยสัจสี่ให้ครบ3รอบกิเลสมันยังกำเริบขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนถ้าไม่เก่งเกินกิเลส ก็ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเก่งไปเก่งมาพอกิเลสมาทีหลัง มันก็สู้ไม่ไหวเขาจะด่าอีกนะฉะนั้นถ้ายังมีกิเลสเราก็ทำตัวเป็นไม่เก่งเข้าไว้น่าจะดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ ถ้ายังมีกิเลสแล้วทำตัวเก่งนี้ เผื่อวันหลังกิเลสขึ้นมาเนี่ยคนอื่นก็ด่าเอามันลำบากอย่างนี้ทำตรงนี้นะ ฉะนั้นตัวที่ยิ่งใหญ่พอที่จะละกิเลสได้ก็เลยมีแต่ธรรมจักรเท่านั้นมีแต่อาวุธคือธรรมะกิเลสมันไม่กลัวอันอื่นเลยนะอย่างญาติโยมอย่างพวกผมนี่กิเลสมันก็ยิ่งไม่กลัวใหญ่ อย่าว่าแต่ญาติโยมเลยเป็นพระเนี่ยใส่ผ้าเหลืองนี่กิเลสกลัวบ้างไหมครับเนี่ย ใส่ผ้าเหลืองแล้วนะนั่งผ้าเหลืองเนี่ยใส่ผ้าสีกลักเรียบร้อยนั่งสมาธินี่ยังนั่งง่วงอยู่เลยนะ มันไม่กลัวนะความง่วงมันไม่กลัวผ้าเหลืองนะครับผมนั่งสมาธิผมก็ง่วงเหมือนกันเดินจงกรมก็ขี้เกียจเหมือนกัน นะอย่างเป็นพระวิปัสสนาจารย์นี่เดินจงกรมขี้เกียจบ้างไหมครับเนี่ย ขี้เกียจเหมือนกันนะอย่างนี้ก็กิเลสมันไม่ได้กลัวผ้าเหลืองนะไม่กลัววัดด้วยนะมากันหลายองค์นี่ ยิ่งบางทีกิเลสท่วมด้วยซ้ำไปนี่มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นกิเลสมันกลัวแต่ธรรมะเท่านั้นและมันกลัวที่เราจะมีธรรมะหน้าที่ของเราก็ต้องพยายามมีธรรมะแล้วก็แหวกกิเลสออกไปนะมันกลัวที่เราจะทำถูกฉะนั้นเราจึงชอบที่จะทำผิดอยู่เสมอเพราะกิเลสมันชอบในทางธรรมะท่านก็เลยให้ขัดให้ฝืนใจอยู่เสมอ อะไรที่มันฝืนใจท่านจึงว่ามันถูกต้องอะไรที่มันถูกใจมันไม่ถูกทั้งนั้นแหละเพราะมันถูกกิเลสมันละกิเลสไม่ได้สักอันคือมันไม่เป็นธรรมะ ปฏิบัติดีหมดถูกหมดแต่ว่าไม่ละกิเลสมันก็ถ้าพูดทางธรรมะมันก็คือไม่ได้เป็นธรรมจักรคือมันไม่ได้มีอานุภาพพอที่จะฆ่ากิเลสความหมายคือแบบนี้นะในทางพุทธเราก็เลยไม่ได้มีเรื่องเอาดีเอาเด่นอะไรกับใครเขาต้องการแค่แก้ปัญหาเท่านั้นเองแก้ปัญหาคือความทุกข์ให้ทุกข์มันหมดไปเนี่ยท่าน มีระบบของท่านอย่างนี้แน่นอนตายตัวเป็นโครงสร้าง ถ้าท่านวิปัสสนาเข้าใจตรงนี้ไว้ดีๆนะก็จะช่วยในการปฏิบัติให้เข้าสู่หนทางได้สะดวกเพราะว่าตัวแผนกขัดขวางหรือตัวทำให้เราผิดทางนี่มันไม่ต้องห่วงมันเยอะอยู่แล้วมันมากมากตั้งแต่คิดจะปฏิบัตินะมากตั้งแต่หาอาจารย์หาวิธีโอ้มันจิปาถะมันมากมายมันเยอะนะแต่ก็ต้องทำต้องหากันไปแล้วก็ค่อยๆละอันที่ผิดไปเรื่อยๆให้เหลือแต่อันที่ถูก ถ้าเราเข้าใจตัวโครงสร้างว่าที่ถูกมันเป็นยังไงแน่ มันก็สะดวกหรือว่าเป็นตัวที่คอยบอกเตือนตัวเองว่าที่ถูกมันเป็นอย่างนี้นะซึ่งหลักที่ผมพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดจริงๆก็อยู่ในธรรมจักรแล้วโดยละเอียดที่ผมพูดนี่ย่อโดยซ้ำไปธรรมจักรนั้นท่านละเอียดเรียบร้อยแล้ว ท่านพระวิปัสสนาจารย์ก็อย่าลืมกลับไปท่องบ่อยๆหรือว่าเวลาจะสอนธรรมะกับญาติโยมนะ ก็ควรจะสอนเรื่องนี้เป็นหลักไว้ให้เขาเข้าใจโครงสร้างนะเพราะถ้าไม่เข้าใจโครงสร้างเราก็จะสอนแต่เรื่องทานเรื่องศีลแล้วเขาก็ไปทำบุญทำทานแล้วก็ไปสวรรค์กันแล้วก็ตกสวรรค์กันมันก็ได้เท่านั้นมันไม่ใช่คำสอนของพระอรหันต์มันไม่พอที่จะช่วยให้ใครเห็นทุกข์ได้มีแต่อยากจะได้สุขอันนี้ย่อมไม่ใช่พระอรหันต์สอนพระอรหันต์ท่านต้องไม่สอนให้อยากได้สุขอย่างแน่นอนมันต้องเป็นอย่างนั้นท่านต้องสอนเรื่องอริยสัจสี่ ท่านต้องสอนอย่างนั้น ถึงแม้เบื้องต้นท่านจะสอนอนุปุพพิกถาบ้างอะไรบ้างก็แค่ต้องการปรับจิตเท่านั้นเองเหมือนพระพุทธเจ้าของเรานี้ ตามประวัติต่างๆที่ได้ศึกษากันมาท่านพระวิปัสสนาจารย์ก็คงจะเรียนนักธรรมบ้างบาลีบ้างหรืออ่านพระไตรปิฎกบ้างอะไรบ้างอยู่แล้วก็คงจะเห็นบ่อยๆเมื่อพระพุทธเจ้า ทรงแสดงอนุปุพพิกถาพระองค์ก็แค่ตรวจสอบดูว่าที่แสดงไปนั้น เขาจิตเขามีสมาธิหรือยังจิตเขามีสมาธิไหมปราศจากนิวรณ์ไหมถ้าจิตเขามีความพร้อมแล้วพระองค์ก็จะประกาศอริยสัจสี่เลยนี่เป็นหลักนะฉะนั้นท่านพระวิปัสสนาจารย์ทั้งหลายก็ถือว่าเป็นชั้นแนวหน้าในเรื่องการปฏิบัติชั้นสูงนะก็ควรจะ ประกาศตั้งเรื่องนี้ไว้เป็นเรื่องหลักนะเป็นเรื่องประธานนะส่วนเรื่องให้ทานรักษาศีลหรือทำนั่นทำนี่ก็เป็นเรื่องรองเพื่อปรับจิตของญาติโยมทั้งหลายเมื่อปรับจิตได้แล้วเขาเหมาะที่จะรับสัจธรรมแล้วก็ควรประกาศอันนี้ออกไปประกาศสัจจะสี่นี่แหละต้องประกาศเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะคนไหนที่พอจะได้รู้เขาก็จะได้รู้ในชาตินี้คนไหนที่ยังไม่พอก็เป็นวาสนาต่อไปในอนาคตบางคนเขามีวาสนาแต่ว่าเราไม่ได้ประกาศสัจจะเขาก็เสียประโยชน์เหมือนพระพรหมท่านก็ มาอาราธนาพระพุทธเจ้าว่า คนที่มีธุลีในดวงตาน้อยก็ยังมีอยู่แต่ถ้าพระองค์ไม่ประกาศเนี่ยคนเหล่านั้นเขาจะเสียประโยชน์ก็เหมือนกันในโลกใบนี้ถึงแม้จะเป็นยุคหลังพุทธกาลมามากแล้วคนมีปัญญาก็น่าจะมีอยู่บ้างเหมือนกันนะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้ฟังสัจจะบางทีก็จะเสียประโยชน์ไป ท่านพระวิปัสสนาจารย์ก็เป็นตัวแทน ชั้นสูงในเรื่องนี้เป็นหลักส่วนญาติโยมจะไปพึ่งพาอาศัยก็คงลำบากนะแค่ทำมาหากินให้ทานไปอย่างนี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว ส่วนทางท่านพระวิปัสสนาจารย์เนี่ยท่านเน้นไปทางนี้โดยเฉพาะนะก็อย่าลืม โครงสร้างอันนี้เป็นหลักไว้เพื่อประกาศ สัจจะสี่นะทีนี้ผมก็จะได้พูดถึงความหมายของสัจจะสี่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง นะก็ถือว่าเป็นการพูดในแบบที่ เรียกว่า ซ้ำเดิมกับความรู้ของท่านพระวิปัสสนาจารย์นะเพราะท่านคงคุ้นอยู่แล้วเรื่องนี้นะเป็นเรื่องสบายสำหรับท่านมากเลยแต่ก็ดีแล้วฟังเรื่องง่ายๆนะฟังเรื่องยากมากเดี๋ยวปวดหัวเอาเรื่องเดิมๆนี่แหละมาพูดนะอย่างนี้นะครับ ก็ สัจจะข้อที่หนึ่งก็คือทุกข์นะทุกขังอริยสัจจังทุกขังนี่ทุกขังในภาษาบาลีนี่ มาจากคำว่าทุบวกกับคำว่าขัง ทุนี้แปลว่าน่ารังเกียจแปลว่าไม่น่าเอาแปลว่ามันยากมันลำบากแปลว่ามันทรมาน นะขังแปลว่าสิ่งที่มันว่างมันว่างเปล่าสิ่งที่เป็นของว่างที่น่ารังเกียจไม่น่าไปยึดไปถือมันเลยไม่น่าไปเห็นมัน โดยความเป็นอย่างอื่นเลยเพราะมันเป็นของว่างที่น่ารังเกียจไม่ควรไปแบกไปถือมันไว้ควรจะทิ้งมันไว้อย่างที่มันเป็นตั้งนานแล้วควรจะเห็นมันตามที่มันเป็น อันนี้ทุกขังในแบบคำแปลก็คือของที่มันว่าง ที่มันน่ารังเกียจที่มันไม่น่าเอาไม่น่ายึดถือไม่มีความน่าเพลิดเพลินเจริญใจอยู่ภายในของมันเลยเพราะมันเป็นของว่างนะแต่ที่ว่ามันเป็นของว่างไม่ใช่มันไม่มีมันมีนะเหมือนผมกำมือนี่จะบอกว่ากำมือไม่มีก็ไม่ได้กำมือมันมีแต่กำ ไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะก็ขันธ์ห้ามันก็มีอยู่ ไม่ใช่มันไม่มีสัตว์บุคคลมันก็เป็นสมมุติขึ้นมาจากขันธ์ห้ามันก็มีอยู่แบบสมมุติขันธ์ห้าก็มีจริงๆมันก็มีอย่างนั้นแหละ แต่ว่าข้างในขันธ์ห้านั้นมันว่าง ว่างจากความเที่ยงไม่มีความเที่ยงอยู่ในขันธ์ห้าเลยมันจึงเป็นของน่าอึดอัดอิดหนาระอาใจ ไม่น่าเพลิดเพลิน นะไม่น่ายินดีมีแต่ภาวะ ไม่น่ายินดีอยู่ข้างในเพราะว่ามีแต่ของไม่เที่ยงเต็มไปด้วยของไม่เที่ยงไม่มีที่ว่างให้ของเที่ยงอยู่เลย นี่เรียกว่ามันเป็นของว่าง ว่างจากความสุขเพราะมันเต็มไปด้วยทุกชนิดต่างๆมากมายมันเต็มไปด้วยทุกข์มันทุก 100% แล้วก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์หรือว่าไม่มีส่วนเหลือที่จะให้สุขไปอยู่เนื่องจากสิ่งต่างๆเหล่านี้พวกขันธ์ห้านี้มันเกิดจากเหตุปัจจัยตัวเหตุปัจจัยที่ทำให้มันเกิดล้วนไม่เที่ยงตัวมันที่เกิดจากปัจจัยที่ไม่เที่ยงความเที่ยงมันจะมีจากที่ไหนมันหาไม่ได้ มันก็เลยว่างคือมันศูนย์มันศูนย์เที่ยงคือมันไม่เที่ยงไม่เที่ยงคือมันขัดแย้งกับความเที่ยงไม่มีส่วนใดๆในขันธ์ห้านี้ ที่มันจะคงที่ตลอดกาลนะเริ่มต้นตั้งแต่รูปขันธ์มีธาตุสี่เป็นประธานดินน้ำไฟลมในดินก็มีผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยทุกชิ้นส่วนนี่มันไม่เที่ยงหมดเลยนะเรียกว่ามันเป็นของว่างว่างจากความเที่ยงนะของไม่เที่ยงของเป็นของว่างจากความเที่ยงหลายๆอันมาบวกกัน ของไม่เที่ยงหลายอันมาบวกกันมันจะกลายเป็นของเที่ยงมันก็เป็นไปไม่ได้เขาก็เลยเรียกว่ามันเป็นของว่างของว่างก็คือตัวทุกข์นั่นเองว่างจากความเที่ยงว่างจากความสุขว่างจากตัวตน ไม่มีคนไม่มีผู้หญิงผู้ชายไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีของเราของเขา ไม่ใช่เราและก็ไม่มีเราไม่เป็นเราด้วยไม่มีเราอยู่ในนี้ด้วย แต่มันมีขันธ์ห้ามีรูปอยู่มีเวทนาอยู่มีสัญญาอยู่มีสังขารแล้วก็มีวิญญาณที่ไม่เที่ยง เป็นของว่างทั้งนั้นว่างจากสัตว์บุคคลเป็นของศูนย์อย่างนี้ก็ได้ ศูนย์เลขศูนย์ก็คือมันไม่มีเลขศูนย์รูปขันธ์ก็เป็นศูนย์เวทนาขันธ์ก็เป็นศูนย์ สัญญาขันธ์ก็เป็นศูนย์สังขารขันธ์ก็เป็นศูนย์วิญญาณขันธ์ก็เป็นศูนย์บวกกันห้าศูนย์ ก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมนี่มันเป็นอย่างนี้นะก็ศูนย์จากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเขาเรียกว่ามันเป็นตัวทุกข์นั่นเองใครเห็นของศูนย์ตัวนี้เรียกว่าเห็นทุกข์ก็ทุกข์เท่านั้นที่มันเกิดไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์มาเกิดทุกข์เท่านั้นที่ดับก็ไม่ใช่คนและสัตว์ที่ดับก็ขันธ์ห้ามันเกิดขันธ์ห้ามันดับของไม่เที่ยงมันเกิดของไม่เที่ยงมันดับของที่เป็นทุกข์มันเกิดของที่เป็นทุกข์มันดับของที่ไม่ใช่ตัวตนมันเกิดของที่ไม่ใช่ตัวตนมันดับ ของไม่มีตัวตนสร้างของไม่มีตัวตนมันเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆนะ นี้เรียกว่าทุกข์ตัวทุกข์ตัวทุกข์นะครับทุกข์ในความหมายแบบคำแปลแปลว่าของว่างที่ น่ารังเกียจน่าอึดหนาระอาใจหรือเป็นของที่ ไม่น่าเพลิดเพลินมีแต่ความไม่น่าเพลิดเพลินอยู่ข้างใน ถ้ามีความเพลิดเพลินอยู่ข้างในนั้นเป็นกิเลสนะถ้ามีความเที่ยงอยู่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นะถ้ามีตัวตนอยู่ก็เป็นความเห็นผิดเท่านั้น ตัวตนมันอยู่ในความเห็นผิดแต่ในความจริงไม่มี ของสวยงามมีอยู่ในความวิปลาสคลาดเคลื่อนเท่านั้นส่วนความเป็นจริงถ้าไม่คลาดเคลื่อนแล้วไม่มีอยู่จริง นะอย่างนี้ทำนองนี้เราก็เลยต้องเข้าใจต้องรู้จักทุกข์ตัวทุกข์ความหมายคืออย่างนี้ ทีนี้ตัวทุกข์นี้ตัวทุกข์ถ้าว่าโดยสภาวะมันก็คืออุปทานขันธ์ทั้งห้าว่าโดยสภาวะว่าโดยรวบรัดรวบย่อแล้ว สังขิตเตนะปัญจุปาดานขันธาทุกขา ว่าโดยย่อแล้วอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ก็เป็นอย่างนี้แหละความหมายของตัวทุกข์มันเป็นตัวนี้นะ ท่านนักวิปัสสนาทั้งหลายท่านก็เลย ต้องดูตัวนี้เป็นตัวหลักก็คือดูรูปดูนามดูขันธ์ห้าให้มันเห็นชัดให้ได้ว่านี่ มันเป็นของไม่เที่ยงมีแต่ของไม่เที่ยงทั้งนั้นเลยมีแต่ของเป็นทุกข์มีแต่ของไม่ใช่ตัวตนนะ แต่ก็อีกแหละพวกสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถึงแม้มันจะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนก็แต่ว่ามันก็มีตัวบังความเป็นจริงไว้โดยการเกิดดับที่สืบต่อต่อเนื่องนี้มันจะบังอนิจจังไว้เราก็เลยต้อง ค่อยๆสังเกตใส่ใจให้ดีนะว่าไม่มีสิ่งไหนมันอยู่อย่างต่อเนื่องถ้าอยู่อย่างต่อเนื่องมันจะไม่เห็น ต้องให้เห็นต้องสังเกตต้องค่อยๆมองอิริยาบถมันก็ปิดบังความทุกข์ไว้นะแต่ที่จริงแล้วอิริยาบถกับความทุกข์มันอันเดียวกันนั่นเองแต่ว่ามันบังไว้นะจากนั่งก็บิดซ้ายบิดขวานี้คือแสดงความเป็นทุกข์ของขันธ์นั่นเองแต่ว่ามันบังตัวนี้มันบังทุกข์เอาไว้ นะฮะ จากนั่งก็ลุกเป็นยืนจากยืนก็เป็นเดิน ที่นั่งแล้วลุกขึ้นเราลุกขึ้นก็หาความสุขนั่นเองยืนเราเดินเดินก็เดินหาสุขนั่นแหละแล้วสักหน่อยก็ไปนอนนอนก็นอนหาสุขนั่นแหละแต่หาของไม่มีมันก็ไม่มีอยู่ดี ของที่มีคือมันไม่ต้องหาหรอกยืนเฉยๆมันก็มี ยืนให้นานหน่อยมันก็ทุกข์แล้วเดินให้นานหน่อยมันก็ทุกข์แล้วหรือกินให้นานหน่อยมันก็ทุกข์แล้ว เนี่ยความเป็นจริงนี่มันเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันบังไว้เขาเรียกว่าอิริยาบถมันบังความทุกข์ไว้บังทุกข์ แล้วก็ฆนสัญญาคือการ จดจำเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันบังอนัตตาไว้ นะวิปัสสนาเขาก็จะเอามาแก้ชำระพวกนี้ออกไป จะได้ไม่ถูกบังถ้าไม่วิปัสสนามันจะถูกบังเสมอ นะแค่สมาธิมันก็เลย ยังไม่เห็นความจริงต้องถึงขั้นวิปัสสนา นะในคราวนี้ ท่านพระคุณเจ้ามา